สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ช่อง FahKaPug อีกแล้วนะคะ อี พี นี้ค่ะเราพาทุกคนมาที่นี่อีกแล้วค่ะ ตลาดคลองถมกลางคืน หรือว่าตลาดมืดที่เราเคยพามาเมื่อครั้งที่แล้วนี่เองนะคะ ถ้าใครเคยติดตามยังไงลองดูคลิปนี้ว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างนะคะ
โอเคสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่คลองถมแล้วนะคะ เป็นตลาดนัดกลางคืนนะคะ ซึ่งเราก็เคยพาทุกคนมาแล้วนะคะ ในคลิปที่แล้ว เดี๋ยวคลิปนี้จะพามาดูกันอีกรอบนึงนะคะ อัปเดตช่วงวันหยุดยาวว่าที่นี่เนี่ยบรรยากาศเป็นไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวพาไปดูข้างในกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกกล้องฟิล์มนะคะ กล้องเก่านะคะ เดี๋ยววันนี้จริงๆอยากมาหาตามหากล้องดิจิตอลเก่า ที่ไม่ใช่กล้องฟิล์มนะ
กล้องดิจิตอลเก่านะ
ใช่ จะได้ไม่ต้องล้างฟิล์ม เพราะว่าช่วงนี้ค่าฟิล์มแพงมาก อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ เป็นเครื่องเทป จริงๆที่นี่ก็มีขายนะเทปเก่าอ่ะ ตรงนี้เป็นร้านหมูกระทะนะคะเฉลิมนคร
เฉลิมนคร
หอมมากๆอ่ะ เดินผ่านหน้าร้านคือแบบหิวเลย อันนี้ตามกระแสนะคะ บาร์บี้ค่ะ Hi บาร์บี้
ให้บาร์บี้หกร้อยแปดสิบบาท
Hi บาร์บี้ บาร์บี้พิมพ์นิยมนะคะ
ให้เคน
Hi เคน
สองร้อยบาท
คนเยอะมากวันขนาดวันหยุด วันนี้แบบเป็นวันช่วงวันหยุดยาวนะคะนักขัตฤกษ์ ใช่ คนเยอะมากๆวันนี้ อันนี้จะเป็นเอ่อของสะสมของเล่นแบบกระจุกกระจิกมือสองน่ารัก อ่า อันนี้นี่นี่ อันนี้บาร์บี้ บาร์บี้กล่อง บาร์บี้ บาร์บี้ในกล่องมือสอง ของแท้นะ เพราะว่ามีป้ายเดอะมอลล์
ใช่
อันนี้ก็จะเป็นของเล่นแบบของเล่นชิ้นเล็กๆนะคะ ให้เรามานั่งลือกันนะคะ เอ่อ ราคาเขาขายราคาเท่าไหร่เขามีติดป้ายไว้ไหม
ราคาตามป้าย
อ๋อ โอเค อันนี้ก็จะราคาตามป้าย เริ่มต้นที่ ยี่สิบบาทเลยนะคะ ดูดิ อันนี้จะเป็นของสะสมแบบ อย่างเช่นอันนี้ของแมคโดนัลล์เนี่ยนะคะ
ไอ้มดแดง ยี่สิบห้าบาทไม่รู้ตัวอะไร
อันนี้อะไร อันนี้สองร้อยบาท อันนี้ก็เป็นตัวของเล่นใครรู้จักบ้างคะ
โปเกมอน
โดนัลด์ดัก อ๋อ อันนี้เป็นแบบตัวเหนียวๆไว้แปะหน้ารถ
อืมโอ้ยตอนเด็กๆเลยเนี่ย
นี่คือตัวอะไร
คิริโกแมนไงนี่อยู่โดนนะเนี่ย
ที่เอาไว้เอ่อแถบในถุงขนมปะ
ใช่แล้วก็เอาปากกาเล่นกันอ่ะ
นี่อะไรอ่ะ หมาหัวเห็ด เนี่ยตลกจัง หมาหัวเห็ด
เดี๋ยวได้เลยพี่ของไม่พี่
ค่ะเมื่อกี้เราอยู่ข้างในซอยนะคะ คนเยอะมากๆเลยค่ะ เราก็เลยออกมาวิรถรถเราก็เลยออกมายืนรอตรงสี่แยกกันนะคะ แล้วก็ เมื่อกี้เวลาเลือกของทีก็คือไม่สามารถยืนรอกันหน้าร้านได้ ต้องแบบเบียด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 กันออกมานะคะ
ออกมาแล้วคนโคตรเยอะเลย
คนเยอะมากเขายืนรอไม่ได้เลย
ซื้อน้ำลำไยก่อน
เดี๋ยวพาทุกคนไปซื้อน้ำลำไยสดนะคะเป็นร้านอร่อยที่ครั้งที่แล้วเรามาซื้อกินกัน
อะไรโลก
ร้านนี้อร่อยแล้วให้เยอะด้วยค่ะ ร้านน้ำลำไยสดนะคะแก้วละสี่สิบบาทนะคะ
และ และ
นี่เลยนะคะ ร้านน้ำลำไยสดหวานน้อยอยู่ตรงสี่แยกนะคะ ลำไยพูนๆเลยค่ะ น่ากินมาก อ่าไหนลองชิมสิรสชาติเป็นไง เป็นไงบ้าง
อร่อยเพราะมันไม่หวานมาก
อ่า เขาเป็นร้านน้ำลำไยสดที่แบบเออหวานกำลังดีนะคะทำไม่หวานมาก
ใช่มันไม่หวาน
ไปเราไปเดินซอยอื่นกันต่อ
ขอซอยนี้หนึ่งซอยแล้วก็วนออกมาครับ
โอเคไป let's go
แล้วเดี๋ยว ออกขวานี่ครับไป
ตรงนี้ก็จะมีเป็นร้านตุ๊กตานะคะ
ตุ๊กตุน
ตุ๊กตาแบบตัวการ์ตูนต่างๆ ซื้อไปฝากลูกฝากหลาน นี่นะคะ อันนี้ก็คือ ของที่แกะมาจากโมเดลกล่องสุ่ม แต่ว่าเขาก็แกะกล่องเอามาขายอะค่ะ แต่ว่าเราก็ไม่รู้อยู่ดีนะว่ามันตัวอะไร อ๋อ บางตัวก็จะรู้เลยนะคะ แต่ว่าบางตัวเขายังไม่ได้แกะ คือถ้ายังไม่ได้แกะเราก็ต้องไปลุ้นอยู่ดีอะนะคะ ราคาสามร้อยห้าสิบนะคะ แต่ว่าราคาจริงไม่รู้ว่าปกติแล้วเขาขายกันเท่าไหร่เนาะ ถ้ามาเป็นกล่องเซตนี้ใครรู้พี่คอมเมนต์มาได้นะคะ อันนี้อะไรคะ โดนอีกแล้วเหรอ
ไอ้นี่ดราก้อนบอล
ไม้กายสิทธิ์
เท่าไหร่
สองร้อยห้าสิบ ซื้อไปแล้วจะไปเก็บหรือว่าไปเกาหลังคะ ใครสนใจรับน้องไปเลี้ยงสักคนไหมคะ
แอบแอบน่ากลัวไปนิดนึง
ตอนนี้เราเจอโมเดลหมาปักแล้วนะคะ ราคาตัวเท่าไหร่คะ
เพราะว่า แปดสิบ
แปดสิบบาท ตอนนี้เรากำลังคัดเลือกนะคะ หาโมเดลหมาปักว่าจะมีอีกไหม คือถ้าเจอหมาปักนี่เสร็จตลอด ตอนนี้เจอสองตัวแล้วนะคะ
น่าเจอเจอมาสองตัว
ซื้อหลายตัวลดอีกได้ไหม
โอ้
โอเค ร้านนี้ ร้านนี้ก็น่าจะเป็นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่ามือสองอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะมีเนี่ยหม้อหุงข้าว เตาปิ้งขนมปัง มีฝักบัวขายด้วยค่ะ นี่คืออะไรอ่ะ น้องคืออะไรอ่ะ ที่ดูดฝุ่นหรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วก็มีวิทยุเตารีด อันนี้ก็จะเป็นร้านเทปเก่านะคะ มีเทป แล้วก็มีซีดีนิดหน่อย ใครอยากได้เอ่อเทปศิลปินคนไหนก็ลองมาตามหากันดูได้นะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นตัวโมเดลหัวเหลี่ยมนะคะ น้องหัวเหลี่ยมแบบแกะกล่องแล้วอะเต็มเลย นี่นะคะ แล้วก็จะมีบนชั้นด้วยค่ะ ดูน้อนสิคะ น้อนสมอง น่ากลัวมาก
ได้ครับ ไปสองร้อยห้าสิบครับพี่
ร้านนี้ก็จะเป็นกระเป๋าเป้นะคะ เอาไว้เดินทางไงเค้กสนใจไหมสักเอ้ยสีขาวน่ารักอะเค้กเฮ้ยอันนี้น่ารักจริง นี่มีน้องยิ้มอยู่ตรงนี้ด้วย ในกองเท่าไหร่นะคะ
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบบาท นี่เหรอ
ที่แขวน
ใบนี้เหรอ
บาทครับ
<laughs> กระเป๋านักเรียนเหรอ ได้กระเป๋ามาใบละเท่าไหร่นะ
ใบละร้อยสี่สิบ
ซึ่งเราซื้อมา
สามใบสามร้อยเก้าสิบ
สามใบนะคะ ทั้งหมดสามร้อยเก้าสิบบาท นี่เลยใช้เลยค่ะ
นี่โคลัมเบียของดี
ของดีนะยังใหม่อยู่เลย แล้วก็ของแบบช่องเก็บของเยอะมาก
เออ
มือหนึ่ง
มือสอง
มือหนึ่งปกติไม่รู้ราคาเท่าไหร่แต่คือ
สี่ห้าร้อยแหละ
แต่คือแบบเอ่อสภาพดีมาก แล้วก็พวกช่องเก็บของอะไรเงี้ยดี
เยอะ
เยอะมาก
สำหรับ อี พี นี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ใครที่อยากลองมาเดินที่นี่ก็ลองตามรอยพวกเรามากันได้เลยนะคะทุกคน ยังไงฝากกดติดตามช่อง FahKaPug เอาไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์คลิปนี้แล้วก็กดแชร์ให้เราด้วยค่ะ แล้วก็คลิปหน้าเราจะพาทุกคนไปไหนอีก ยังไงก็รอดูกันนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย